สวัสดีจ้าซุปตา
ปอมแปมถ่ายก่อนเพื่อนค่ะ
โอ้ยคิดถึงจังเลย
อะไรปอมแปมถ่ายอ่านยูทูบก่อนเพื่อนค่ะเจออุ๋งอิงก่อนเพื่อนค่ะวันนี้
ก่อนที่ไหนจ๊ะ
ไม่นับพี่หมอนอิงไม่นับแม่หน่อยแล้วก็ไม่นับพ่อเอก
ผมน่าเจอก่อน <laughs> นะครับอีหลามาหอดโดมแล้วครับป๊าดไปไซบ่นี่เพิ่นสิไปไซบ่นี่
เมื่อกี้ว่าไปเข้าห้องน้ำกัน
บ่แมนครับบ่แมน ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ว้า ขอแป๊บนึง
อะไรลูก
ใจเลยงาม
เปิดขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ตบมือให้อุ๋งอิ๋งหน่อยจ้า
เท่าไหร่นี่ลูกเท่าไหร่ สองพันบาทนะครับให้ทีมอาแดนเซอร์ของเรานะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะบอกพี่น้องว่า ก็คือได้ได้รับหน้าที่ว่าเฮ็ดโชว์ให้อีหลาไหมพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอให้พี่น้องไว้นะตรงนี้นะเด้อ
ต้องมาวันที่ยี่สิบเก้า
เป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมแดนของเรานะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้าคือพรุ่งนี้ มาให้กำลังใจอีหลากันแล้วกับที่แม่สลายเป็นเพลงเฮาว่าโชว์สิว่าออกแบบใดพี่น้องรอชมสิเป็นเพลงยังสิเป็นแบบใดนะครับ
อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณตะกร้าสวยๆนะคะขึ้นรถเลยลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่บีคิดถึงแม่บีว้าว ผู้ไก่นะครับว่าโชว์อีหลาจะเป็นไป
แมนครับพี่น้อง จังใดก็รอติดตามรอชม ตอนนี้ซ่อมซ่อมถึงแต่บายผมนี่พี่น้องจุว่าเท่านี้พันได้แล้วอยู่พี่น้องว่าชีวิตอลังการสมัยที่เป็นแบบใด รอชมรอติดตามนะครับพี่น้องโชว์มาอีหลาเท่แน่นอนนะครับ
กำลังนำมาจ้ะกำลังตามมา มาหมดทั้งบ้าน วันนี้มาทั้งบ้าน
อันนี้ไม่ดีนะ มันตัวเองใช้เสียง
สองสามสี่
แต่เขาดังๆเลย
แปดหนึ่งสองสาม
มีใครเอาอะไรเซเว่นไหม
ไปกินไปตำส้มตำอยู่นะแม่แม่แม่บีตำส้มตำให้หน่อยมีไก่ด้วย
ไปพุ่นละ
ตำพวกเป็น
ไปไปตำอยู่นู่นอ่ะมีไก่ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ได้จากเขียวขึ้นไปไหมพ่อ
ไอ้มากกับบังเงาะบังเงาะทิ้งเหล้าไปบางนึงนี่
ไอ้ยาว
ไอ้เย้าไอ้เย้า
ไอ้ไปซ้ายกินแต่บะฮวงปะ
เว้ยมาพี่มาพี่
ไปกินนี่ก่อนเลย
เราอยู่หนีตัวเราเราออกไปบางนึง
มีแม่รถ
มาแล้ว
ป้า
อ่าว้าว ย อย่าแลนเด้ออย่าแลนเด้อไอ้คอยเป็นห่วงว่าเจ้าสิล่ม มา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 
พ่อการช้า
ขอส้มตำครกหนึ่งหน่อยครับ เดี๋ยว อุ้ย
ห้าโล
โอ้ ได้แล้วครับมา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
พ่อสมเกียรติให้พ่อการ
ไว้สำนีครับพบกันคลิปใหม่ครับอย่าลืมขอบคุณครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับถ้าเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ